ระวังตัวเลยสิ
เป็นยังไงบ้างของตัวเนี่ย
ไป
ตรงตรงไหนลูก
เป็นไรไหมคะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นคะองค์หญิง
เป็นไรจ้ะ
เฮ้ย ไอ้คนตีนนี่มันตัวอะไรเนี่ย
อย่าอย่าอย่ายุ่งกู
เพชรนิน เป็นชาย ไล่ทำร้ายหญิงเพศแม่มาแบบนี้ เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมีย
เฮ้ย
จำเอาไว้เลยนะ ที่เรามาที่นี่ ต้องการมาขอผ่านทางเพื่อเข้าสู่ศิลานคร ไม่ใช่ท่านสองคน มาสร้างเรื่องชั่วๆขึ้นแบบนี้ เราสองคน ร่วมทางกันไม่ได้แล้ว
เบล
กลับโกศลนครไป
เฮ้ย
เบล
ไอ้เบล
ครับ
แม่เรียกไปตบ
นี่เขายังจำมึงได้อีกเหรอ
ตบรางวัล
ขอบคุณครับแม่ เอารองเท้าใครมาใส่เลย ขอบคุณครับคุณแม่
เฮ้ย
โอ้ย ยังแม่กูตกใจเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับมึง ไอ้หนุ่มหน้าหล่อ
เป็นไรหรือเปล่า
กูจะบอกให้มึงรู้นะเว้ย ยังไงวันนี้กูก็ไม่กลับเว้ย
ไอ้เพชรนิน จะกลับหรือไม่กลับ
เสียงคุ้นๆใครวะ
กูเองอะ
เอา ฉันไปโง่นะขอให้เขาไหมครับเฮ้ย
อะไรมาทำอะไรเนี่ย
เออขอผ่านเมืองพี่ครับพระองค์ท่าน
แล้วมาทำอะไร
เออเออคือ
มาปั้มเขา
เออ
แล้วยังกล้าเถียงพระสหายกูอย่างนั้นเหรอ เงาหัวจะขาด เพื่อน
พระเจ้า
ไล่มันกลับไปสิ
เพชรดิน เป็นถึงทหารภายในเมืองหลวง ทำการเช่นนี้น่าอับอายยิ่งนัก
มึงดุมาหน่อยสิ
โบราณเขาว่าปลาตายเพียงตัวเดียว
ปาไทยทำไม
ปลาตายเพียงตัวเดียวก็เน่าเหม็นกันไปทั้งคุ้ง เชิญ
ใครก็อยากรู้สุภาษิต ไล่มันไป
บอกให้มันรู้
ไว้ก่อนนะมึง
อ๋อ
มันพูดอะไร
ครับ
ระวังตัวนะเบคะ
ไอ้นี่
แต่สนมเป็นอะไรหรือเปล่า
องค์หญิงไม่เป็นไรไหมคะหม่อมฉันไม่เป็นไรลูก
ได้
เราเป็น
นี่
อุ้ยขวัญเสียไปหมดเลยแหวววัตถุดิ
ปาน
มึงเนี่ยเหม็นเยอะ
องค์หญิงเดี๋ยวไหมคะหม่อมฉันว่าตกใจหมด
ไปขอโทษเขา เดี๋ยวเหม็นด้วยกันทั้งคุ้งไปขอโทษ
หม่อมฉันว่า
เออโอเค
เขาก่อน
เอ๊ะ